งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียพบว่า การกินผักบางชนิดในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยให้เลือดไหลเวียนไปถึงปลายเท้าได้ชัดเจน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ผมได้อ่านงานวิจัยนี้อย่างละเอียด พร้อมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ และสิ่งที่ค้นพบคือ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดแค่ที่ปลายเท้า แต่ยังช่วยเปิดทางเลือดไปถึงสมอง หัวใจ ไต และแม้แต่ดวงตาของคุณ ในคลิปนี้ผมจะเปิดเผยอาหาร 5 อย่างที่มีหลักฐานชัดว่าช่วยให้เลือดไหลลื่นขึ้นทั่วทั้งร่างกาย และผมสัญญาว่าถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจร่างกายของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิม อาหารชนิดแรกที่อยากให้คุณรู้จักให้ลึกกว่าที่เคย คือกลุ่มผักที่มีไนเตรตสูง โดยเฉพาะบีทรูทและผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม คะน้า ผักบุ้ง หรือแม้แต่ผักสลัดสีเขียวจัดที่เราพบได้ทั่วไปตามตลาด ผักกลุ่มนี้ไม่ได้แค่ดีต่อสุขภาพในภาพรวม ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปถึงปลายเท้าได้ดีขึ้นจริง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องเท้าเย็น เท้าชา หรือเดินแล้วเจ็บน่อง การกินบีทรูทในปริมาณที่เหมาะสม ต่อเนื่องแค่ 4 สัปดาห์ ช่วยให้หลอดเลือดขนาดเล็กสามารถขยายตัวได้ดีขึ้น หรือที่เรียกว่าค่า FMD หรือ Flow Mediated Dilation เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมกับลดระดับความดันโลหิตตัวบน ลงเฉลี่ยประมาณ 4-5 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งในทางคลินิกถือว่าไม่ใช่ตัวเลขเล็กๆ เลย กลไกสำคัญอยู่ที่ไนเตรต ซึ่งเป็นสารธรรมชาติในผักกลุ่มนี้ เมื่อเรากินเข้าไป ไนเตรตจะถูกเปลี่ยนผ่านในช่องปากและทางเดินอาหาร กลายเป็นไนตริกออกไซด์ สารตัวนี้มีหน้าที่หลักคือช่วยขยายหลอดเลือดให้กว้างขึ้น ส่งผลให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในหลอดเลือดฝอย ซึ่งเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กมาก ที่กระจายอยู่บริเวณปลายนิ้วเท้า นิ้วมือ ฝ่าเท้า ฝ่ามือ หรือแม้แต่ผิวหนังชั้นลึกๆ หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าเท้าเย็นโดยไม่มีเหตุผล หรือเดินไม่เกิน 50 นาทีก็เริ่มปวดน่องโดยไม่เข้าใจสาเหตุ อาการแบบนี้ในเชิงการแพทย์เรียกว่า intermittent claudication ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณเริ่มต้นของปัญหาหลอดเลือดส่วนปลายตีบตัน และผักกลุ่มนี้คือหนึ่งในทางเลือกธรรมชาติที่ช่วยเปิดทางเลือดโดยไม่ต้องพึ่งยา สิ่งที่น่าสนใจคือ มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดขาตีบ หรือ peripheral artery disease ต่ำกว่ากลุ่มที่กินน้อยถึง 26% สำหรับคนทั่วไป การกินผักกลุ่มนี้ในปริมาณ 1-2 ทัพพีต่อวัน โดยเลือกแบบสด หรือปรุงสุกแบบเบาๆ เช่น ต้ม อบ นึ่ง โดยไม่ใช้น้ำมันมากจนเกินไป จะช่วยรักษาระดับไนเตรตให้คงอยู่ได้ดีที่สุด หากเป็นบีทรูทแนะนำให้เลือกแบบอบ หรืออบไอน้ำ ไม่ควรแช่เย็นจัดหรือดองเปรี้ยว เพราะอาจทำให้ไนเตรตลดลง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน การเพิ่มผักใบเขียวอย่างฉับพลันอาจกระทบต่อฤทธิ์ของยาได้ จึงควรกินในปริมาณคงที่ทุกวัน หรือปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ผลลัพธ์จากการกินผักกลุ่มนี้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เท้าอุ่นขึ้น หรือเลือดไปถึงปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า แต่ยังช่วยลดความดันโดยรวม เพิ่มความสามารถในการเดินได้นานขึ้น และรู้สึกเบาในร่างกายมากขึ้น ในระยะเวลาเพียง 2-3 สัปดาห์ในหลายกรณี คุณอาจคิดว่าเป็นแค่ผักธรรมดา แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้บอกชัดว่า ร่างกายของเราตอบสนองกับสารจากธรรมชาติได้ดีกว่าที่คุณคิด เพียงแค่คุณให้โอกาสมัน และเมื่อปลายเท้าของคุณเริ่มกลับมาอุ่นอีกครั้ง นั่นอาจเป็นสัญญาณแรกว่าระบบหลอดเลือดของคุณกำลังเปิดทางใหม่ให้กับร่างกาย แต่เรื่องต่อไปสำคัญกว่านี้ เพราะมันคืออวัยวะที่ถ้าเลือดไปไม่ถึง แม้เพียงไม่กี่วินาที ผลกระทบก็อันตรายกว่าหลายเท่า เมื่อปลายเท้าของคุณเริ่มกลับมาอุ่น และระบบหลอดเลือดส่วนปลายเริ่มเปิดทาง เรากำลังขยับเข้าใกล้จุดที่สำคัญที่สุดของร่างกายมากขึ้นแล้ว อวัยวะที่ไม่สามารถขาดเลือดได้แม้เพียงไม่กี่วินาที และนั่นคือสมองของคุณครับ หลายคนไม่รู้ว่าสมองของเราต้องใช้พลังงานจากออกซิเจนในเลือดสูงกว่าส่วนอื่น ๆ แทบทั้งหมด แม้จะมีน้ำหนักไม่ถึง 2%ของร่างกาย แต่สมองกลับใช้เลือดไหลเวียนมากถึง 20%ในทุกนาที ดังนั้นถ้าเลือดไปไม่ถึงแม้เพียงเล็กน้อย คุณจะเริ่มสังเกตอาการบางอย่าง เช่น มึน สมองตื้อ หรือโฟกัสไม่ได้ นี่คือจุดที่อาหารบางชนิดสามารถช่วยได้ และหนึ่งในอาหารที่นักโภชนาการจำนวนมากพูดถึงตลอดหลายปีหลัง คือดาร์กช็อกโกแลต หรือถ้าจะให้เจาะจงกว่านั้น คือตัวสารในดาร์กช็อกโกแลตที่เรียกว่าฟลาโวนอล การกินดาร์กช็อกโกแลตที่มีฟลาโวนอลในปริมาณที่เหมาะสม ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ผ่านการขยายตัวของหลอดเลือดขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า cerebral blood flow และผลที่ตามมาก็คือ ความสามารถในการจดจำ การคิดวิเคราะห์ และสมาธิดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในแง่ของกลไก ฟลาโวนอลจะไปกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ในเยื่อบุหลอดเลือดสมอง ช่วยให้เส้นเลือดขยายตัว และลดความต้านทานการไหลของเลือด ผลคือสมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น และทำงานได้ลื่นขึ้น ปริมาณที่แนะนำฟลาโวนอลประมาณ 500-700 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับดาร์กช็อกโกแลตที่มีโกโก้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 ประมาณ 15-20 กรัมต่อวัน หรือถ้าคิดง่ายๆ ก็คือชิ้นเล็กๆ 1-2 ชิ้น โดยกินแบบไม่หวาน และไม่ผสมครีมหรือน้ำตาลเพิ่ม สิ่งที่สำคัญคือต้องเลือกช็อกโกแลตที่เป็นแบบดิบ หรือ minimally processed เพราะฟลาโวนอลเป็นสารที่สูญเสียได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนสูงหรือการแปรรูป อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ งานวิจัยบางฉบับในกลุ่มผู้สูงอายุ พบว่าแค่กินติดต่อกัน 7-10 วัน ความสามารถในการโฟกัสดีขึ้น บางคนรู้สึกว่าอ่านหนังสือได้นานขึ้น สมาธิดีขึ้นตอนเช้า หรือคิดงานไหลลื่นขึ้น แบบที่ไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว แต่แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีสมดุล ถ้ากินมากไปหรือเลือกสูตรที่ใส่น้ำตาลสูง ก็อาจได้พลังงานมากเกินไป และเสียประโยชน์ที่ควรจะได้จากฟลาโวนอล แนะนำให้กินในช่วงเช้า หรือช่วงที่ต้องใช้สมองหนัก เช่น ก่อนทำงาน หรือก่อนอ่านหนังสือ เพราะจะเห็นผลชัดเจนในช่วงเวลาเหล่านั้น และถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีก ลองกินคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้มหรือกีวี จะช่วยดูดซึมสารออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งอาหารธรรมชาติที่ส่งผลชัดเจนต่อการไหลเวียนของเลือดในสมอง ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เป็นการฟื้นฟูความสดของสมองที่เราใช้ทุกวัน โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟ หรืออาหารเสริมตัวไหนเลย และเมื่อสมองเริ่มตื่น หัวใจของเราก็ไม่ควรทำงานหนักเกินไป หัวข้อถัดไป เราจะไปดูอาหารที่ช่วยให้หัวใจไม่ต้องออกแรงมากเกิน และทำให้หลอดเลือดทั้งระบบทำงานเบาขึ้น เมื่อสมองเริ่มกลับมาทำงานลื่นขึ้นจากการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น หัวใจของเราก็ต้องได้รับการดูแลไม่แพ้กัน หัวใจคือเครื่องยนต์หลักของระบบหมุนเวียนเลือด และทุกอย่างที่เรากินส่งผลกับมันโดยตรง หนึ่งในอาหารที่มีหลักฐานชัดเจนว่าส่งผลต่อสุขภาพหัวใจอย่างลึกซึ้ง คือน้ำมันมะกอกชนิด Extra Virgin หรือที่เรียกสั้นๆว่า EVO หลายคนคิดว่าน้ำมันคือศัตรูของหัวใจ แต่ความจริงแล้วน้ำมันไม่เหมือนกันทั้งหมด EVO เป็นน้ำมันพืชชนิดเดียวที่ผ่านกระบวนการสกัดเย็น ไม่ใช่การกลั่น จึงยังคงสารสำคัญที่เรียกว่าโพลีฟีนอลไว้ได้ครบถ้วน โพลีฟีนอลเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้เยื่อบุหลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น ผู้ที่ได้รับน้ำมันมะกอกแบบ Extra Virgin อย่างสม่ำเสมอ มีความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ในแง่กลไก สารอย่างไฮดรอกซีไทโรซอลและโอเลอูโรปีนใน EVO ช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชันของไขมันชนิด LDL ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดแข็ง และเกิดการอุดตัน นอกจากนี้ยังมีผลต่อการลดระดับโปรตีนอักเสบในกระแสเลือด ลดความดัน และเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่งผลให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา วิธีใช้ EVO ให้ได้ผลจริง ไม่ใช่แค่หยดลงไปในจานข้าวแล้วหวังผล แต่ควรใช้อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ วันละประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ โดยใช้กับอาหารสด เช่น สลัด ผักต้ม หรือคลุกกับข้าวกล้อง ไม่แนะนำให้ใช้ทอดหรือผ่านความร้อนสูง เพราะจะทำให้โพลีฟีนอลสลายตัว การเก็บรักษาก็สำคัญ ควรเลือกขวดที่ทึบแสง มีฝาปิดสนิท และเปิดใช้ไม่เกิน 6 เดือนหลังจากเปิดขวด สิ่งที่เห็นได้ชัดในหลายคนหลังจากเริ่มใช้อย่างต่อเนื่องประมาณ 4-6 สัปดาห์ คือค่าความดันลดลงเล็กน้อย ไขมันในเลือดดีขึ้น และรู้สึกเหนื่อยน้อยลง เมื่อต้องเดินขึ้นบันได หรือทำงานกลางแจ้ง หัวใจทำงานได้สบายขึ้น เพราะแรงต้านในระบบหลอดเลือดลดลง หลายคนมองว่าเป็นแค่น้ำมัน แต่ความจริงคือ EVO ทำหน้าที่คล้ายสารต้านอักเสบตามธรรมชาติที่ไม่มีผลข้างเคียง และเป็นทางเลือกที่มีการรองรับมากที่สุดในกลุ่มไขมันดีทั้งหมดที่มีอยู่ หัวใจของเราทำงานไม่มีวันหยุด และเรามักลืมดูแลมันจนกว่าจะสายไป น้ำมันมะกอกคือจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่ช่วยให้หัวใจไม่ต้องแบกภาระเกินไปทุกวัน และเมื่อหัวใจเริ่มทำงานเบาลง เลือดก็ไหลลื่นมากขึ้นทั่วร่างกาย ถัดจากนี้เราจะไปดูอวัยวะอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้าม ทั้งที่มันทำงานหนักกว่าที่คิด และต้องพึ่งพาการไหลเวียนของเลือดไม่แพ้หัวใจ นั่นก็คือไตของคุณครับ หลังจากที่เราดูแลหัวใจให้ทำงานสบายขึ้นแล้ว อยากชวนคุณมามองลึกลงไปอีกนิด ไปที่อวัยวะที่หลายคนอาจมองข้าม ทั้งที่มันทำงานหนักแทบจะตลอดเวลา อวัยวะที่ต้องกรองเลือดวันละหลายร้อยลิตร โดยไม่มีวันหยุด นั่นก็คือไตของเราครับ ไตมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด ถ้าเลือดไหลไปถึงไตไม่สะดวก หรือถ้าเส้นเลือดในไตแข็งตัวทำงานไม่คล่อง ไตก็จะเหนื่อยทำหน้าที่ได้ไม่ดีเหมือนเดิม นานวันเข้าอาจนำไปสู่ปัญหาไตเสื่อม โดยที่เราไม่รู้ตัว หนึ่งในสิ่งง่ายๆ ที่ช่วยดูแลไตได้ดีมาก คือการดื่มชาเขียว ชาเขียวมีสารสำคัญจากธรรมชาติ ที่ช่วยลดการอักเสบ และช่วยให้เส้นเลือดในไตทำงานได้คล่องขึ้น เส้นเลือดยืดหยุ่นดีขึ้นทำให้เลือดไหลเวียนผ่านไปยังไตได้มากขึ้น ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องดัน มีงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นที่ทดลองกับคนที่มีความดันสูง พบว่าคนที่ดื่มชาเขียววันละ 1-2 แก้วเป็นประจำ ไตสามารถกรองของเสียได้ดีขึ้น ระดับความดันค่อยๆ ลดลง และบางคนยังรู้สึกว่าอาการบวมที่ขาหรือเท้าหายไปโดยไม่รู้ตัว ชาเขียวแบบที่ให้ประโยชน์สูงสุด ควรเป็นแบบใบชงเอง ไม่หวาน ไม่แช่เย็น ไม่ใส่ครีมหรือกลิ่นผสม ชงแบบอุ่นๆ ดื่มหลังกินข้าวจะดีที่สุด ไม่ควรดื่มตอนท้องว่าง เพราะอาจทำให้รู้สึกมวนท้องในบางคน ปริมาณที่แนะนำคือวันละ 1-2 แก้วเท่านั้น ดื่มมากเกินไปไม่ได้ประโยชน์เพิ่ม แถมอาจทำให้ใจสั่น หรือปัสสาวะบ่อยจนเกินไปในบางคน ในระยะเวลา 2-4 สัปดาห์ คนที่ดื่มชาเขียวสม่ำเสมอ จะเริ่มรู้สึกว่าปัสสาวะคล่องขึ้น ร่างกายเบาสบาย ไม่บวมน้ำง่าย และบางคนที่มีความดันสูง ก็พบว่าค่าความดันลดลงเล็กน้อยแบบเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งยาเพิ่ม ทั้งหมดนี้เกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ในถ้วยชา แต่กลับช่วยให้เลือดไหลผ่านไตได้ดีขึ้น ไตไม่ต้องฝืนกรองของเสียจากเลือดที่ไหลช้าๆ เหมือนเดิม และเมื่อไตทำงานได้ดี เลือดที่สะอาดก็จะกลับไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้เต็มที่มากขึ้น การดื่มชาเขียวไม่ใช่สูตรวิเศษ ไม่ได้เห็นผลในวันเดียว แต่ถ้าคุณให้เวลามันสักหน่อย คุณอาจรู้สึกได้เลยว่า ร่างกายเริ่มเปลี่ยน เริ่มเบาขึ้น เดินสบายขึ้น และที่สำคัญไม่เหนื่อยง่ายเหมือนก่อน และเมื่อระบบกรองเลือดของเราทำงานได้ดีขึ้น สิ่งต่อไปที่ต้องไม่ลืมดูแล ก็คืออวัยวะที่ละเอียดอ่อนมากๆ อวัยวะที่เราเพิ่งใช้ทุกวัน เพื่อมองเห็นสิ่งรอบตัว แต่เรากลับไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ อวัยวะนั้นก็คือดวงตาของเราครับ หลังจากที่เราช่วยให้เลือดไหลเวียนผ่านไตได้ดีขึ้นแล้ว ก็ถึงเวลาหันกลับมามองหน้าต่างของชีวิต นั่นก็คือดวงตาครับ ผู้สูงอายุจำนวนมากมีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็น ทั้งตามัว มองไม่ชัดในที่แสงน้อย หรือบางคนรู้สึกว่าตาแห้งง่าย เหมือนตาไม่ค่อยมีน้ำหล่อเลี้ยงเหมือนเมื่อก่อน สาเหตุหนึ่งที่คนมักมองข้าม ก็คือการที่เลือดไปเลี้ยงจอตาได้ไม่ดีพอ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงดวงตาเล็กมากและเปราะบาง ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นยิ่งเสื่อมเร็ว ถ้าเราปล่อยให้หลอดเลือดแข็ง หรือเกิดการอุดตันแม้เพียงเล็กน้อย ก็ส่งผลให้การมองเห็นค่อยๆ แย่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัว อาหารที่มีช่วยดูแลเส้นเลือดเล็กๆ ในดวงตาได้ดีมาก คือวอลนัทและปลาทะเลน้ำลึกบางชนิด โดยเฉพาะปลาที่มีไขมันดี เช่น แซลมอน ซาร์ดีน และแมคเคอเรล ในวอลนัทและปลาเหล่านี้มีไขมันดีที่ชื่อว่าโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด และช่วยให้เลือดไหลเวียนในจุดเล็กๆ ได้สะดวกขึ้น โดยเฉพาะที่จอตาและเส้นเลือดในลูกตา การกินโอเมก้า 3 อย่างสม่ำเสมอ สายตาเสื่อมช้ากว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินอย่างเห็นได้ชัด และยังมีแนวโน้มว่าความเสี่ยงของจอตาเสื่อมตามวัยหรือ AMD ลดด้วย สำหรับวอลนัทแนะนำให้กินวันละประมาณ 6-8 เม็ด โดยไม่ต้องอบ ไม่ต้องเติมเกลือ ส่วนปลาให้เลือกแบบนึ่งหรือต้มดีกว่าทอด และควรกินสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ถ้าใครไม่สะดวกกินปลา อาจใช้วิธีกินน้ำมันปลาที่มีโอเมก้า 3 ก็ได้ แต่ต้องเลือกที่ผ่านการรับรอง และไม่มีการเจือสีหรือกลิ่นสังเคราะห์ ผลลัพธ์ที่คุณอาจเริ่มสังเกตได้ในช่วง 4-6 สัปดาห์ หลังจากเริ่มดูแล คือดวงตาชุ่มชื้นขึ้น มองภาพได้ชัดขึ้นในที่แสงน้อย และรู้สึกไม่เมื่อยตาเวลาจ้องอะไรนานๆ บางคนที่เคยปวดตาในตอนเย็นๆ อาจรู้สึกว่าหายไปโดยไม่ทันสังเกต เมื่อเลือดไปเลี้ยงจอตาได้ดี ดวงตาของเราก็จะกลับมาทำงานได้เต็มที่ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเพ่ง รู้สึกสดชื่นมากขึ้นในแต่ละวัน ทั้งหมดนี้คือผลของอาหารธรรมดา แต่เปี่ยมด้วยคุณค่าที่ช่วยส่งเลือดไปเลี้ยงจุดที่เล็กที่สุดของร่างกาย และช่วยให้คุณยังมองเห็นโลกได้อย่างชัดเจน และนั่นคือไอเทมสุดท้ายในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้ง ว่าอาหารทั้ง 5 อย่างที่ช่วยเปิดทางให้เลือดไหลลื่นไปถึงทุกจุดในร่างกาย มีอะไรบ้าง และแต่ละอย่างมีจุดเด่นตรงไหนที่คุณควรจำไว้ให้ขึ้นใจ ที่เราพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่แค่อร่อย หรือดีต่อสุขภาพแบบกว้างๆ แต่มีหลักฐานชัดว่าช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ในจุดที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเท้า สมอง หัวใจ ไต หรือแม้แต่ดวงตา อาหารเหล่านี้ไม่ได้มีฤทธิ์แบบเฉียบพลัน แต่ถ้าคุณกินอย่างสม่ำเสมอ ถูกปริมาณ ถูกวิธี มันจะค่อยๆ เปลี่ยนระบบหมุนเวียนเลือดของคุณให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน คุณไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องพึ่งผลิตภัณฑ์เสริมราคาแพง เพราะคำตอบอยู่ที่อาหารจริงที่หาซื้อได้ง่ายรอบตัวเรา ร่างกายของคุณไม่เคยหยุดซ่อมแซมตัวเอง และมันจะดีขึ้นเสมอ ถ้าคุณให้สิ่งที่ถูกต้องกับมัน เริ่มจากแค่อย่างเดียวก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก และถ้าใครมีประสบการณ์ตรง เรื่องอาหารกับสุขภาพหลอดเลือด อยากชวนคุณมาแชร์ไว้ในคอมเมนต์ เพราะเราอ่านทุกข้อความจริง ๆ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองเสมอ เพราะร่างกายของคุณยังดีขึ้นได้อีกเสมอครับ